อะไร มึงเอาเหรอ มึงเอาบ่อ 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 เฮ้ย เอาบลา เอาบลา เหี้ยดอกนี้แม่งอย่างแม่นนะโหโคตรเท่ อืม
Turns into leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
เพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เอาเหี้ยเพื่อนๆเนี่ยก็สังเกตไหมครับผมว่า ทุกวันนี้เนี่ยจะมีมาโคซอง มาโคกล มาโคสไนที่เห็นเห็นกันใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้ครับผมมีมาโค ปืนพกนะครับผมมันแปลกไหมเออผมว่าผมผมว่ามันยังแปลกเลยแต่บางคนก็อาจจะไม่แปลกนะเพราะว่าอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับผมคลิปนี้เนี่ยถ้าใครไม่ชอบมาโคหรือดราม่าแบบมาโคอะไรอย่างนี้ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับผมปิดคลิปได้เลยนะเพราะว่าคลิปนี้เราจะเน้นเฮฮามากกว่านะครับผมงดดราม่านะครับทดสอบกันนะ แล้วเพื่อนๆก็ลองลองคิดดูใช่ไหมครับว่าเอ๊ะถ้ายิงธรรมดาเนี่ยมันก็ไวกว่าไหมเออ แต่ จุดประสงค์ผมมันไม่ใช่แบบนั้นไว้ท่านผู้ชม มาครับเพื่อนๆครับผมก็ มามาลองมาลอง อันนี้ผมสร้างห้องเล่นเองแล้วอืมไอ้เหี้ยมันก็มีธนูทำไมทำไม ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเปลืองชิบหาย หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว เห็นไหมธนูแม่งแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาโอ้ย ฟิว <laughs> โคตรเกรียนอืมตัวไหนมีตัวไหนอีกตัวไหนอีก ทำไมทำไม มันทำให้แบบ การยิงธนูนี่เป็นเรื่องง่ายขึ้นเลยนะเนี่ย ยิงไม่โดนไอ้สัตว์ ยิงเหี้ยอะไรกูเนี่ย ต้องมีดแล้วเนี่ยฮะมีดแม่งก็เล่นยากๆเนี่ยมึงทำเป็นแพทเก่าเลยโอ้มันฟันได้เฉยเหี้ย ผมนี่ถึงกับลงทุนสร้างด่านในนี่เลยนะด่านปืนพกเพื่อได้เล่นสไนหรือ เพื่อที่จะได้เล่นปืนพกแบบอย่างเกรียน โอ้โห อืม มาสเกียนเลย ไอ้เหี้ยยังไม่โดนเลยท่านผู้ชมดูดิ ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งก็ยังดีวะ อืมไอ้สัส แทบตายเลือดเหลือเก้าใครมัน ยิงจากไหนน่ะ ยิงกูดิ ยิงกู ไอ้เหี้ยในเมื่อแบบมันไม่มีใครนั่นไง <laughs> เดี๋ยวผมเล่นแบบธรรมดาดิแบบ สับคิวๆธรรมดาดิ สัตว์ยิงยากกว่าเดิมอีก เอ๊ะนี่แมทคิวไปดิแมทคิวสามแมทคิวสาม อืมเป็นไงเจ๋งบอเจ๋งบอ เฮ้ยอย่าปืนพกนี่เป็นของเรานาย ทำไมมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ มึงเอาป่ะ อืม อืมโอ้มันจริงๆว่ะปืนพกแม่งอีกอารมณ์หนึ่ง แม่งได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยน่ะ เอ้าชิบหาย อยู่ดีๆ เนี่ย headshot ไปเดี๋ย เฮียสนหมด เพื่อน ไม่ไหวแล้วกูต้องมีดแล้วล่ะ มีดเนี่ย เฮ้ยแมวแมว เฮ้ย อะไร มึงเอาเหรอมึงเอาบ่อมึงเอาบ่อมึงเอาบ่อ เฮ้ย เอาบลาเอาบลา เหี้ยดอกนี้แม่งอย่างแม่นนะโหโคตรเท่ อืม นี่คือมาโคพกนะครับนะ โอ้โห เอา เออ ฟิว อืม เอออย่าบังอย่าบัง ไอสัตว์ นี่อันนี้เกรียนจริง จำได้ แม่งเล่นแม่งแบบเคยเล่นเคยเล่นแล้วแบบมันยิงหัวง่ายมากอันเนี้ยกลับกลับกลับ headshot ไปดิเออ ต้องงี้ดิเฮ้ยเฮียมีโป่งป่ะเมื่อกี้ ชิบหายแล้วกระสุนจะหมดแล้วท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยกระสุนหมด อันนี้เก็บได้ปะโหหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่ อืมทำไมทำไม ทำไม ทำไม เฮ้ยระเบิดอีกแล้ว อ้าวเหี้ยระเบิดอะไรเนี่ย เราก็จะเห็นฝั่งนู้นโดนยำส้นตีนอย่างมากนะครับ อืมเอาไม่ตายวะ เอาใหม่เอาใหม่ แม่มาส่งมาสับ ไม่ได้ลิขสิทธิ์ของข้าข้าสับเลยคนเดียวเดี๋ยวเกี่ยวเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยไอ้นี่เจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ โม่ซูมได้นะครับอันนี้โม่โม่ติดกล้อง อืมเจ๋งเจ๋งเอาไม่ตายอ่ะ อ๋อมันต้องยิงมันต้องยิงเข้าโม่เลยป่ะเนี่ย อืมอืมเจ๋งบอเฮ้ยไอ้เหี้ยโป่งไอ้สัส นี่ไอ้เหี้ยแม่งยิงนัดเดียวอย่างเท่เลย สับ คิว คิว ดีกว่าไหม ถ้าเป็นโม่นี่พอได้แต่ถ้าเป็นธนูนี่สับ คิว คิว คงยิงไม่โดน แล้วระเบิดมันเยอะจังวะอืมระเบิดเพื่อนตัวเองทั้งนั้นเลยเนี่ย โผล่ไม่ทีเด้ วู้ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวที่เห็นนะผมว่ามาโคพกหรือมาโค แบบ ธนูของผมเนี่ยมันเป็นยังไงสุดยอดใช่ไหมครับคือความเกรียนที่แม่งมาเต็มนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆเลยครับขอบคุณครับ